เต็มเต็ม มานี่ นี่นะครับ ห้าร้อยเจ็ดสิบวัตต์เราจะไป test เครื่องมือช่าง ใช้งานได้
ครับสวัสดีเพื่อนๆนะครับวันนี้ เอส เอ็น Soft Solar Cell นะครับอยู่กับ Om Solar Cell วันนี้จะมาแนะนำชุดนอนนานะครับราคาประหยัดนะครับช่วงนี้ได้ไปครบๆเลยนะครับตู้ อะคริลิกฝาใสนะครับแบตเตอรี่ เจลนะครับขนาด สี่สิบ แอมป์นะครับตู้ใบนี้ระบบ สิบสอง โวลต์นะครับแถมปั๊มน้ำให้ด้วยนะครับเป็นปั๊มน้ำ ดี ซี นะครับด้านบนก็จะเป็นแจ็ค ดี ซี นะครับ ไว้เปิดหลอดไฟ นะครับก็มีสี่ตำแหน่งนะครับตำแหน่งที่สี่นี่เป็นตำแหน่งอัตโนมัติจาก Control Charger นะครับ หนึ่ง สอง สามนี่เปิดผ่านสวิตช์ข้างตู้นะครับส่วนปลั๊กด้านล่างนั้นก็จะเป็นปลั๊กของอินเวอร์เตอร์นะครับตัวนี้เราก็แถมแจ็คไปพร้อม นะครับ ตัวนี้ก็สายต่อแผงนะครับเราตัดไว้ให้ยาว สิบห้า เมตรเลยนะครับเข้าหัว เอ็ม ซี โฟร์ ไว้ให้พร้อม นะครับตัวนี้ก็มีแถมเข้าไปให้ด้วยนะครับ นะครับวิธีการต่อก็ต่อแบตเตอรี่ก่อนนะครับเราก็จะต่อ สายจากตู้เนี่ยนะครับเข้าแบตเตอรี่ก่อน นะครับ เพื่อให้ Control Charger รับรู้ถึงแรงดันที่จะชาร์จนะครับในระบบ สิบสอง โวลต์แบตเตอรี่เจลนะครับแบตเตอรี่เจล สี่สิบ แอมป์ นะครับต่อสายแบตเตอรี่เสร็จปุ๊บก็เปิดเบรกเกอร์ฝั่งแบตเตอรี่ขึ้นนะครับ charger ก็ทำงานตู้ใบนี้มีระบบโวลต์ต่ำตัดนะครับตัดเมื่อโวลต์ต่ำนะครับตัวนี้ก็อินเวอร์เตอร์ก็ทำงานแล้วนะครับจ่าย สองร้อยยี่สิบ โวลต์ออกมาแล้วนะครับ นะครับอินเวอร์เตอร์ก็เปิดทำงานเลยนะครับแล้วก็ปลั๊ก สองร้อยยี่สิบ โวลต์นี่เราก็เสียบด้านข้างตู้นี้นะครับใช้กับอุปกรณ์ที่เป็น สองร้อยยี่สิบ โวลต์ได้เลยนะครับ ส่วนอินเวอร์เตอร์เนี่ยอยู่ในตู้เนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย วี เอ นะครับนะอินเวอร์เตอร์ หนึ่งพันห้าร้อย วี เอ เป็นแบบ Modify Sine Wave นะครับ นะครับก่อนใช้งานเราก็เปิดเบรกเกอร์ขึ้นก่อนนะครับอ่าเปิดเบรกเกอร์ ขึ้นมานะครับแล้วก็ แรงดันก็จะจ่ายออกมาที่ปลั๊กนี้นะครับนี่เรา test กับหลอด แอล อี ดี นะครับหลอด แอล อี ดี นะครับ อ่า แอล อี ดี สีไฟสีนะครับก็นะให้มันสีฉูดฉาดหน่อยจะได้มองเห็นนะครับเพราะถ่ายกลางวัน นะแล้วก็อุปกรณ์ที่เป็นพัดลมนะครับพัดลมก็ใช้งานได้นะครับ นะพัดลมใช้งานได้นะครับเพราะอินเวอร์เตอร์ตัวนี้ก็อยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย วี เอ นะครับก็ถือว่าใช้งานได้ดีนะครับกับงานนอนไร่นอนสวนนะครับ แต่ว่าในชุดนี้เราแถมพัดลม ดี ซี ให้ไปพร้อมเลยนะครับเพื่อให้การใช้พลังงานได้อย่างคุ้มค่านะครับ อ่านี่เราก็จะมาลองกับเครื่องมือช่างนะครับเป็นหินเจียนะครับขนาด ห้าร้อยเจ็ดสิบ วัตต์นะครับเครื่องมือช่างอ่าอย่างพวกจิ๊กซอว์ตัดไม้อย่างนี้ก็ได้นะครับกำลังวัตต์ก็อยู่พอๆกันกับหินเจียนะครับแล้วก็ หัวแรงนะครับเครื่องมือช่างนะครับที่กำลังวัตต์ ไม่สูงมากนะครับก็สามารถที่จะใช้งานกับตู้ใบนี้ได้เหมือนกัน นะครับก็จัด เซต นะครับเซตนี้นะครับก็จะมีแผงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบวัตต์โมโนนะครับแถมพัดลมด้วยนะครับแล้วก็ มีแบตเตอรี่นะครับเป็นขนาด สี่สิบ แอมป์นะครับเป็นแบตเตอรี่เจลนะครับในตู้มีระบบโวลต์ต่ำตัดนะครับมีเบรกเกอร์ นะครับตัดต่อต่างๆนะครับก็จะได้ไปครบเซตนี้เลยนะครับในราคาพิเศษนะครับเพียง หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาทนะครับชุดนี้ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาทนะครับ มีพัดลมแถมพัดลมนะครับหลอดไฟก็แถมไปให้นะครับสี่หลอดนะครับแล้วก็ มีปั๊มน้ำให้ด้วยนะครับมีปั๊มน้ำขนาดเล็กนะครับเผื่ออยากจะเอาไว้สูบน้ำรดน้ำต้นไม้ตอนเย็นๆอะไรอย่างนี้นะครับนี่เป็นแผงโมโนนะครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบวัตต์แล้วก็หลอดไฟนะครับหลอด ดี ซี แถมไปให้พร้อมเลยนะครับ สี่หลอดเลยนะครับอ่าตรงนี้ก็ เราก็จัดชุดโปรโมชั่นตรงนี้นะครับให้กับลูกค้านะครับที่สนใจนะครับที่อยากจะได้ชุดไปติดตั้งเองนะครับเสียบอย่างเดียวนะครับก็สนใจก็ติดต่อ นะครับเข้ามาได้เลยนะครับที่เพจนะครับของทางร้านนะครับก็ยินดีให้คำปรึกษานะครับกับเพื่อนๆพี่ๆที่อยากจะเริ่มใช้ระบบพลังงาน นะครับนี่ก็ทั้งชุดนี้เลยนะครับทั้งพัดลม ดี ซี นะครับแผงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบวัตต์นะครับตู้อินเวอร์เตอร์แถมหลอดไฟเข้าไปนะครับยังมีปั๊มน้ำ ดี ซี แถมเข้าไปให้อีกด้วยนะครับสำหรับชุดนี้นะครับในราคาพิเศษนะครับ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาทนะครับ ส่งบริการเก็บเงินปลายทางได้นะครับส่งฟรีทั่วประเทศนะครับนี่เราก็ให้ดูนะครับมีปั๊มน้ำมีชุดสายให้ด้วยนะครับชุดสายก็แถมไปสามสิบเมตรนะครับชุดสาย ดี ซี นี้ก็แถมให้ไปสามสิบเมตรนะครับสำหรับเพื่อนๆพี่คนไหนที่สนใจก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้ครับขอบพระคุณมากครับ